วัดดีน้องบ่าวที่จานข้าวมานั่ง
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องนะไม่ต้อง
เอาดูเอา ยังบ้านโนราจังงู ดอกอย่างไรอะดอก
ผมมีชื่อสินดุสิตครับ
อ๋อดอกเจอติดดูติด แล้วไอ้แก้วเจอไรโอ้ยแหม่ม กูบอกมึงเลี้ยวเนี่ยว่ากูเจอแก้ว อันไรกูอยากตกใจว่าเบื่อนเจอไรอะไอ้แก้ว
ขากันแล้วเลยก็ไปแก้วเขานี่เป็นมันคนมันวันในนองไทยเลยที่ว่าทองเจอไร
อันกูลงจ้องได้ตรงไอ้เพลนี่บาตาวนดิ มันจำบาชั่วคราว กูวนกูเคลงบา
ผมชื่อสินดุสิตนนท์นะพี่แก้วคนโน้นพี่ทองนะ อ่าพี่ชื่อ
เคลียกเคลียกเคลียก
ชุนต้องลงมารวมชื่อเปรตไรหน่วยบานี่ ปล่อยแก้วบอกก็เคลียกเดียว ชื่ออะไรนะพี่
เจอโดราเคลียกดอก
เดิมชื่ออะไร
เดิมเจอเคลียกพอดีลักมาเปลี่ยนเจอเป็นเคลียก
โอ้ บ้านพี่อยู่ที่ไหนนะ
บ้านเลยดอก
ใช่
บ้านอยู่แก่กับเรืออะไรดอกเออ
อืม <laughs> แล้วอยู่ทางไหนนะพี่
อยู่ต่างปลาตีนั่นแหละ เออว่าปลาว่าดอดกันไปเนาะ
อ๋อ
เจ้าปลาออกมึงอ่ะไม่เลวปลาตก เอาไว้มันพนันเนี่ย เอาแต่จูเจอแร่แก้วหยุดแหม่ม ยกกูเป็นเพื่อนเล่นเดียวเนี่ยบานี่
พี่หัดโนรามาแล้วกี่ปีนะ
ไม่สาบัด เล่นถึงไม่สาบไม่รู้กูหรอก เจ้าว่าว่าทักสองจ้าปีตกอะไร
ก็รู้สึกว่านานพอสมควร
อ่ะทักที่อาเดือนตัว ก็ว่าเจ็ดแปดวันเออทำใจเต็มแล้วมาใจปีดอกเราเออแมน ไอ้ไอ้ไอ้พี่น้องเปรตได้อะไรก็
ทำไมจะต้องด่าคุณด้วยล่ะคะ
แกแกไม่ด่า
ทำไมจะต้องไม่ด่าล่ะครับนึกว่าเราไม่มีมัญญาตนี่ แอบดูคุณอาบน้ำอ๋อ ไม่เป็นไรแล้วค่ะพวกเราไม่ถือ
แกมันเชื่อแหม่มแก
ก็ไม่ด่าแล้ว
นอตรมยังกูด่ามาแล้วอะ
นี่คุณคะ คุณมาจากไหนเลยคะคุณร้อนหรือเปล่าจ๊ะเรามาอาบน้ำแข่งกันเราสิมาว่ายน้ำมามิล่ะมาว่ายน้ำแข่งกันเราไหมจ๊ะมาสิมาสิจ๊ะคุณสินดุสิต
ฮะ
คุณรู้จักผมเหรอ รู้จักสิคะ พวกคุณทั้งสามคนยังรู้จักค่ะ คนหลังสุดคือฟ้าชายสินดุสิต คนหน้านี้คือนายแก้ว
แน่ใจได้ที่ว่าไอ้จองเจอเลย
อ๋อ มึงบอกเขาเสียแล้วอ่ะอ๋อ
ไอ้จ้องที่ไม่จะเจอไอ้จ้องใจที่ว่าเจอเลย
ก็ชื่อนายยอดทองไงอะ
ใจได้ที่พอผมเจอเลย
ชื่อนายก้าว
ถูกไหมแก้วถูกไอ้แม่พอกูเจอไม่กรอบทริปมึงก็ คนเลยได้เจอก้าว แรงว่าพอกูเราเจอถึง เนี่ยจนใจได้ที่ว่าลุงถึงพอไอ้จ้องเจอเลย
ชื่อทึ่ง
<laughs> เนี่ยจนใจได้ที่ว่าเวลาโกรธกับเมียแกแกทำปลื้อนี่ก็เคยไอ้บอก
ฉันรู้ทั้งนั้นเลยค่ะ
จำใจเคยทำอะไรกับเคยที่ไหน
ค่ะ
ที่เรากู ที่เลยเดี๋ยวทำก่อนถึงแรกนู้กาลี
เมื่อไหร่อ่ะ
ตอนที่ผมพาวัวไปกินน้ำแรกนู้เนี่ยคนตกตกแรกกัน
อ๋อเห็นหมดเลย
ไอ้ยาไปบ่นว่ากู ทำไมอะพี่ทำไมไรเวลาปลิด พาวัวไปกินน้ำแล้วคนตกตกแรกกูพาวัวเข้าป่าปูแล้ว <laughs> กูจันเอาไว้ ไอ้พวกนี้ไม่เสียบัตรที่ไปว่า
ไม่ต้องไปอ่ะ มาว่ายน้ำแข่งกันน้องสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ
คุณไม่ถือเลยครับ พวกเราเป็นผู้ชายนะ
ไม่เป็นไรค่ะพวกเราไม่ถือมาสิมาว่ายน้ำแข่งกับเราเร็วสิ
ตกลงไอ้จ้องไอ้จ้องเยอะว่าแม่ที่ไหนจ้องอะไรไอ้แม่เอ้ย นี่ก็ว่ารุดว่าต่อร้อยว่าเปื่อน โจ้เยอะว่าแม่ที่ไม่ได้แล้ว ขอโทษนะแกนะ ไปใจรถเก๋งไปก่อน เรารถตุ๊กๆตามหลังไอ้จ้องรถบดอยู่หลังเพื่อนมึงอ่ะ เปรียบเพื่อนเป็นรถบดเหยียดแม่มไว้เรื่อยๆใจถึงในต่อได้ในรถบดนั้น
ลงมาสิคะลงมาว่ายน้ำแข่งกับพวกเราค่ะ
คุณไม่ถือนะ
ไม่ถือค่ะ
ตกลงท่านั้นเราจะลงไป
เร็วสิ เร็วสิคะเร็วสิเร็วสิเร็วสิ
ว่าไงแก้ว อาบเลย มีผ้าเปลี่ยนไหมไม่ แล้วจะอาบยังไงอะแกเปลือยบ้า ไม่ได้ ไม่ได้เพื่อนยิ่งกำลังมีแกอยู่ ไอ้จงมึงอาไม่จงทำไมอาบกูข้อพามึงพลัดเดียวที แล้วกูก็ยังพื้นหนึ่งไงนะกูไม่ได้ ยืมก้อนนี่ แล้วกูนุ่งเปรตเลยไปยอบอยู่เลย แล้วคิดบ้าบ้าไอ้แม่มยังพานุ่งพื้นหนึ่งต่อได้เพื่อนเป็นนางยอบหรือไม่เปรตตายโอ่งไม่คารุ่นกับมึงแล้วไอ้ทองใจดำยืมพาหนุ่งจากเดียวก็ไม่ได้ ตกลงว่าไงอะพี่ น้องลงอาบก้อนนะอย่าทนใจบอกเรา ไม่ผมไม่วางใจนะเดี๋ยวพี่คิดเป็นทะเลนแล้วไม่เอานะไม่เปลือยนะพี่นะครับเดี๋ยวน้องผมมีผ้าเปลี่ยนสิเอาก็เตียทองให้ได้แล้วก็เอาผ้าทุ่งเถอะ แล้วปลดปลดเปลืองเครื่องทรงอลงกา จะลงสาลายจับกับสาวสาว กองตุกสิ่งตุกส่วนน้องยวนยาวและเด็กบ้าวิ่งลง งอสาทรงชน
ลงมาสิคะเร็วสิคะคุณขาลงมาแล้ว
เอาแก้วทองเตรียมตัวครับครับเอาลงไปครับ เอ้ยเออเอออะไรกันเนี่ยเหรอเออเออเออ อะไรกันแล้วเนี่ย งอมากลับเป็นพื้นดิน มากลับเป็นพื้นดินเลยสิ้นสาวสาว เด็กชายบ่าวนึกสงสัย อยู่นักหนา ทันใดนั้นเสียงลั่นตายสุธา ชั่วพริบตาเดียวหนึ่ง ก็มาถึงเมืองทองอะไรกันนะพี่เนี่ย เออเป็นเพื่อไอ้ทองใช่พอเราลงไปอาบน้ำไม่มีซาโม่เช้าเช้าก็มาไม่ ซาก็หายสาวก็ศูนย์อันนี้ไม่รู้มันผิดจะได้ไหนเลยกลายเป็นผืนแผ่นดินกรวดทรายธรรมดาครับพอเดียวนึ่งทองควาลันแผ่นดินไว้เราเหมือนกับลงจากลิฟต์จอดังวูดมาถึงที่นี่ครับที่นี่เป็นเมืองทองครับทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยทองครับอะไรกันนี่นะสงสัยจริงๆอันนี้ไม่รู้อะไรมันเป็นอะไรปันปรือ
สวัสดีค่ะคุณขา
ฮะ เอ๊ะเสียงอะไร เออไม่รู้เสียงอะไรแก
สวัสดีค่ะคุณ
ใครอ่ะ ใครนะ เที่ยงคงคงจะว่าอยู่นากี่คราด ถามว่าเป็นเสียงใคร
ดิฉันเองค่ะ
ดิฉันนะฉันไหนอ่ะอันนี้ฉันสามฉันฉีอ่ะ
ดิฉันเป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองทองค่ะ
ฮะ โอ้เจ้าหญิงแห่งเมืองทองนี่
ขอเชิญคุณเข้ามาในห้องของพวกเราสิคะ
ฮะ อ๋อคุณอยู่ในห้องนี้เหรอ
ค่ะ
แต่จะผมเข้าไปได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อประตูห้องของคุณปิดอยู่
อ๋อจริงสิ เข้ามาสิคะ ประตูห้องกำลังเปิดรับคุณแล้วมาสิ
ครับขอบคุณครับแก้ว อย่าไปมานี่มานี่มานี่ ไอ้แก้วผ่อนไปให้พูดไปเร็ว แล้วมันไปใส่ไอ้เปรตนี่แหละอยู่รออยู่แล้วว่าเสียงนั้นเสียงเย็นมันกับเสียงพี่แล้วเหตุการณ์ไม่ไกลปกตินี่ไปใส่นี่ มันไปตายโหงแต่มันเราจะไปคล้องใจมันกลับดีว่าเดี๋ยว ทองจะไปไหนอะกลับบ้านน้องไปบ้านเมืองเราก็ยังมาไทยบ้านเมืองเพื่อนเสียเวลาทอง ผมไม่ชอบนะนิสัยอย่างเงี้ย เป็นคนที่เห็นแก่ตัวไม่สนใจคนอื่น มาด้วยกันสามคนเป็นไงก็เป็นกันไปสิ เออ ถ้าเราตายก็ตายกันไปเลยสิ แล้วมันไปใส่ที่เขาไปแล้วจะว่าไงอ่ะ เขาไปแล้วเราก็ตามเขาไปสิเหยียดแหมเหยียดหน้าแทงเลยเหมือนกันไป ให้มันรู้เรื่อง เขาอันตรายเราจะได้ช่วยใจคอยโถเอ้ยมาด้วยกันจะทิ้งเขาได้ไอ้น้อยอย่างกับปลาซิว ไอ้โม่ใจ ไอ้ยัยเต่าจางไปนะ ไอ้กูไม่ไป คลาดไอ้ไปตายเวทนา
มาสิคะ
ไอ้ไปกันวะ
เข้ามาเร็วสิคะ เข้ามาเลยค่ะ
จ้องยิงมาโจ ยิงมาน้องยิงมาโอ้ นายห้องแน่
ห้องนี้ไงคะ
อ๋ออ๋อโอ้ โอ้
เป็นไงอ่ะ เป็นลมไปแล้วเหรอ
เออรีบมาหน่อยนะพี่แก้วก็ไปแล้วเออเฮ้ยตายแล้วฮะผู้หญิงเปลือยกายโถ่ไม่กล้าดู ทองอย่าไปเลยไปเลยครับผู้หญิงเปลือยกาย ไม่กล้าดูอะคงใจไปเลย เออไอ้ยันลึก เออลูกก็เออบัตซี่ไปโชเล่ ได้ของ อย่าเละเละเอเอเอ เอเอเอ เออ แก้วแก้ว น้องไอ้แก้วไอ้แก้ว ฮะแก้วเป็นไร ไอ้แก้วตายแล้วนะ ตายแล้วพองแล้วหืม ตายแล้วพองแล้วกับ เขาเป็นลมหรือเปล่าไม่ทราบจัดเร็วจังพองลึงตึงมันแล้ว เขาอ้วนมั้ง เรียกเขาดูสิ แก้ว ไหนขี้คลาด แก้วแก้ว ยกขึ้นยกขึ้น แก้ว ตายแล้วนี่น้อง ทำไมแรงไรเลยนี่ แก้ว อย่าบัง อะไร อย่าบังอือ นี่แม่มนอนเล่เลยเลย นอนตาลิปปอกลิปปอกอยู่เลย อย่าบัง มือเล่เลยเหยียดแม่มทำใจกูเลย เป็นไงครับพี่ทองไอ้แก้วเป็นลมครับ ลุกขึ้นสิพี่แก้วยกขึ้นเลยแก้วว่ากูตายแล้ว กูนอนไอ้นานนาน ไอ้แก้วมันว่า มันว่ามันตายแล้วโอ้ยเหยียดแม่ง ไม่ไม่ไรอะแจกเลือดเนี่ยเผื่อนปลีดนี่ไอ้ อีตีลิงติงตอม ติงตุ้มไอ้หนุ่มกลุ่มเสียจัง แต่เมื่อเป็นสาวหวานดังก็ตามใจอยู่ที่ไหนกูต้องคลำ <laughs> อะไรอะพี่แก้วลมน้องเดียวม่อมหน้าไปเลย
ไอ้คนบ้าไอ้คนผีทะเล แหมยาจกไอ้ศกกระเปรต
ว่ากูไอ้พระเอกอะ
ไอ้เหม็นปาก
ว่ากูปากอ้อมมา น่ารักนี่ น้องชื่ออะไรอะเรียบลำเลีย
อะไรเหรอ
ถามว่าน้องมันชื่ออะไร น้องอายุเท่าไรอะ
ถามว่าไงนะ
ถามว่าน้องนั้นอายุเท่าไร
สิบแปดปี
อ่อนว่าพี่จองปี มึงกี่ปีอะเจ็ดสิบสอง แล้วน้องยังแควบแล้วยังอะ
อะไรนะ
ว่าแล้วน้องอันยังแควบแล้วยัง
อะไรอ่ะ
แควบมันแควบมันแกก็อยู่กันเป็นคู่คู่เหมือนเจ้าโค้ยไม่รู้เจ้าโค้ยในก็ว่าเป่าตั้งหัว แต่แม่งปิดมือ น้องเคยมีแควบอะไรยัง
อ๋อมีแฟนใช่ไหม
อันนี้แควนอันนี้
ไม่เคยมีค่ะ
น้องอยากที่ออกมาน้องมีเคยอะไร
ก็ถ้าเขาบอกว่าไม่เคยไม่เอา
เออกูฟังไอ้ครับกันเลยกันนั้น
คุณคะ พวกคุณทั้งสามนี้ ฉันขอเชิญเป็นแขกพิเศษค่ะคุณศิริสิทธิ์มานี้สิ
รู้จักเรา
เออรู้จักผมอีกอะมันในไรกันวะ ลงซาไม่ซาไม่ซามาถึงเมืองทอง ยิ่งเปลือยกายแล้วรู้จักเราตั้งเห็น
ตองกูเจ้าพี่ยามึงนี่ ฮะ กูเจ้าพี่ยามึง
ฮะ ไอ้ยา
เออ
ไอ้ไม่ไปเกิดที่แก้ว
ไม่
ไอ้แม่ยายบุตรโตยาย ไอ้อยากไม่ไปเกิด แล้วยาพี่ทองตายเมื่อไหร่ไม่ตายเถอะ
เหยียดแหม่ม
เห็นร้องกูลืมมันนึกว่าตายแล้ว
บ้าบ้า
คุณสินดุสิต
ครับ ผมไม่ต้องการจะพูดกับคุณนะผมขออนุญาตก้ม แล้วขออนุญาตใช้มือปิดตาไว้ด้วย
ทำไมอ่ะ
ผมอายสิ
อายอะไรเหรอคุณสินดุสิต
ก็อายผู้หญิงเปลือยกาย
บ้า อายจริงหรือเปล่า อายจริงไหม
ไอ้มาแบบนี้สิวะจริงหรือเปล่า ยันคลมกันเป็นอย่างอื่นนะไปเรื่อยแก รักแล้วที
ไอ้ยันลังเกอ ผมไม่อยากจะพูดไม่อยากจะดูอวัยวะที่น่าเกลียดน่าชังของคุณนะ ถ้าคุณต้องการจะพูดกับผม ก็ขอให้คุณเอาผ้าผ่อนปกปิดอวัยวะเสียก่อนสิ
ไม่ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องปกปิดหรอก เรามีเรื่องที่จะทำความเข้าใจกันนะคุณสินดุสิต เอามือลงสิ
เอ้ย ไม่อะ
นี่หันหน้ามานี้สิ
ร่อยจริงแต่ว่าคนล่อล่อ โมยังเก็บเลยไอ้เล่จำปีไม่เล่น <laughs> จอง
ใช่
อ๋อนึกว่าไทยเร็ว
อ่ะ ใต้ใส่
ไม่รู้นึกว่าช็อกกันยังเก็บเลย <laughs> จอง
ใช่
อ๋อนึกว่าลืมชื่อเร็ว
อ่ะ
คุณสินดุสิตคะ คุณนายทำไม มันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญค่ะ นี่แหละคือชีวิตธรรมดาธรรมชาติ
ผมไม่บ้าบอคอแตกกับคุณนะ ผมไม่อยากจะพูดด้วยกับคุณด้วยจริงๆด้วยไปแก้วทองเรากลับดีกว่าไม่นะอย่ามาทุกข์อุ้ยบ้า
ไอ้กูดูข้างหน้าเดียวคนเดียวอะ
ไปไหนแก้ว
ก็หน่อยาเช้าตรงนี้นิดก่อนเนี่ย เรียกเดียวยังไม่ใครชะช่วย
ไม่ให้แล้วนะผมมีเรื่องที่ทำความเข้าใจกับผู้หญิงคนนี้ ผมจะกลับนะ
ไม่ให้กลับ
ทำไม
ต้องการให้คุณพิสูจน์ความเป็นจริงค่ะ มาถึงที่นี่ คุณจะต้องพบโลกของความเป็นจริง
ที่ไหน
ห้องโน้นค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ไปได้ช่องไปเหยียดแม่มไปเร็วแล้ว อะไรอะทองอะไอ้แก้วไปแล้วแล้วไอ้เรื่องน่าขี้คลาดตั้งเป้ก็เราไปด้วยสิ อะแต่งที่ไอ้ตายไอ้เปรต
มาสิคะ ห้องนี้เป็นห้องพิสูจน์ความเป็นจริงค่ะ
ยังมาจ้องอ่าไอ้ยาลังคา มือชี้เลยน้องห้องนี้ไม่ให้เลยเลยไอ้ยาน้อยค่อยไอ้ ได้มาย่อมหนึ่ง ไปไอ้ทองตัวเดียว
เออเออเออแม่เอ้ยแม่แค่มันมือทองนี่นะเออมืดเลือกเกิน
ทองทอง
ใช่
เห็นมึงบอกว่ามึงบนอดยาเนียดอยู่แท้
เออ เส
กูได้มามองหนึ่งแล้วทอง
อย่าเนียด
เออ
แม่อย่าไรไอ้แก้วกู
อดอยากลายนี่อยากลาย
โอ้ยแก้วจัดดีจริงกับเบือนเอาไม้กูเตียว
ไม่เอาเลย มึงหาปลากระกูเนี่ยได้เอง ไม่ทูกเลยไม่ได้ยาฮิตมันนี่ลุ่นเชียน หาปลากระทอง เออกูไม่จับเอือกกูไอ้ อย่าเอามาเนี่ยขนาด
เออเอาเนี่ยได้ต้องเลยจะแก้วเลยใจร้อน
เออเออ มองพูดถึงมองมันแค่ได้ได้ทองเออมันตึกกันเนี่ย อืม อืม อ่าเหมือนอุ้งไงทอง หน้าใจรูป นี่ขนาดมือนี้ปปนี่ตะว่างแล้วมา
คุณไม่ต้องการความมืดใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วเธอจัดการให้สว่างขึ้นสิ โอมเพียง
อืมไอ้ยะ โอมเพียงสว่างเลย ทอง ไอ้ทองไอ้ยาหนังปากมองตืบ ห้ามจริงทองเออ น้ำมันดูคลื่นทองน้ำมันดูคลื่น พอได้เมาเลยทองเออยาเนียน เมามาทองเมามาเมาเมาเออ กูว่าเร็วว่าเมา
มันเรื่องอะไรกันนะ ที่คุณบังคับแม่พวกเราไป
ออกดิเถอะยานูออกดิ
อย่าไรช่องช่อง
ฮะ
ว่าอย่าไรช่องช่อง
ช่องเลย
ช่องงกลูกเนียงมัน
เดี๋ยวมองมา มองเออก็มันดูคลื่นดูคลื่นจ้า น้ำมันคลื่นอย่าชาดบาดทองเออ
พวกเราทั้งสองคน เป็นเจ้าหญิงแห่งเมืองทองค่ะ เป็นผู้บริหารราชธานีที่นี่ ใครมาถึงนี่ ทุกคนจะไม่ได้กลับไป
ฮะ ต้องอยู่ที่เมืองนี้ทุกคน
ใช่
เส้นแก้งแก้งบายไอ้เบนี่มันตากแดดอยู่
ไม่ว่าใครมาถึงที่นี่ จะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป ไม่มีใครจะได้กลับจากเมืองทองไปหรอก
ถึงผีกันน้อง
ไอ้บ้า พี่ไหนมึงอะ
ไอ้ จึงพวกน้องกันดิ
ไอ้บ้า ใครผัวใคร
ผมเนี่ย อยากจะปิดบังดิน้องเอออย่างเดียวเรา ไอ้วันนี้เป็นแรงกี่ท่านุเลยวันเลยกูเลยอู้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  น้องใจกางเกงในจะมั่งจะน้อง
ยุ่งกับเขา ทำไมอ่ะ
ทำไมใจกางเกงในไม่จะได้หมด
จะเหม็นเรียนในเปรตนะใช่
จืดแต่ไม่จองถ้าไม่จืดที่กระดูดเลย ถ้าจืดก็กูไปเอาไว้จักมองก่อน
เอามาแต่ไหน
นู่
ไหน เอามาแต่ไหน
นู่ ไอ้จองเออพลำมาว่างไอ้ได้มองนี่
ทำเรือไปลักเขา
ลักเปรตได้วัวตัวหน้า
เลยก็ไม่ด่า
เขาด่าใจเขาทั้ง
อุ้ยเจ็บ
อย่าตอน
ไอ้อย่าดิแม่ไม่อย่าไอ้กูว่าเร็วกูว่าอะไรอะไรอะไรกันนักหนาอะไรกันนะไอ้แก้วกับ แม่ไม่อย่าอย่าไปเลย แตกตายห้องไอ้กูไอ้ผมว่าเร็วไอ้ว่าจ้องจ้อง อะไรยากับยาอะไรไอ้มันเอายาไอ้ว่าไอ้ผมเดียด อ๋อยาเส้นนั่นเหรอครับไอ้ผมว่าเร็วไอ้จ้องจ้องแล้วทำไมไม่ต้องเหม็นด้วยไอ้มันไม่ใจยา อะไรล่ะแก้ว มานี่ที่พี่แก้วไปไหนอ่ะ
ผมจะปุ่งกี้
แม่มาขี้เอาตรงนี้กูแทงตายเลย แอบแทงเนี่ยไม่เอานะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดกันให้เข้าใจก่อน มันไม่ใช่ยามันเอามาให้ผมเดียดแล้วอะไร
แอบผมว่าเลยว่าแกแกจ้องจ้อง
แล้วมันอะไรแอบผมเนียดจังอูดแอบตักดูตักกลืน ถามว่าแล้วมันอะไร
แอบมันไม่ใช่ยา
แล้วมันคืออะไร
แอบมันจ้องจ้องอย่าแม่อย่าบอกเลย
มันคืออะไรอ่ะ
แอบมันว่าเอาเลยมาแอบตาอย่างเมากระดูดเลยกลืนเลยแอบตาจืดเลยมันเอามาให้จักมองกัน
เอามาจากไหนอ่ะ
แอบผมตามเอามาจากไหนมันว่านัวนัว
ตึงมันว่าไอ้ตะวันนุ่งกางเกงในเสียมัง
แอบตาไม่ดูกางเกงในเลยแอบหมดเลย
อะไรหมดอ่ะ
ไอ้ยา
โอ้ แสดงว่าที่พี่ กินเข้าไปนี้มัน
ไอ้คนหมด
เฮ้ยไอ้บ้า ไปเลยไป
ไม่ไปน้อง ผมกองใจน้อง ผมไม่ไปไอ้ตองมันไปหลังปากซะ
อาดิตายโอ
คุณสินดุสิตแก้วทอง คุณมาถึงที่นี่ พวกคุณทุกคนจะต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง
ผมไม่เข้าใจ
โลกแห่งความเป็นจริงก็คือ คนเราไม่จำเป็นจะต้องหลอกลวงตัวเองไม่จำเป็นจะต้องโกหกตัวเอง
ไม่เข้าใจ
สินุสิทธิ์คะ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าตอนที่คุณประสูติจากท้องมารดาของคุณนั้น มีอะไรตกติดพระวรกายคุณบ้างหรือเปล่า
อันนี้ ยากำพึงออก
อย่ามากูแทงใต้แลปลิ้น ไม่มีก็นั่นละสิ ออกมาตัวล่อนจ้อน และจำเป็นด้วยเหรอพอโตขึ้นจะต้องเอาผ้ามาอาจจะต้องเอาผ้าผ่อน มาปกปิดตรงนี้นิดตรงโน้นหน่อย สมมุติขึ้นว่าตรงนี้มันน่าเกลียดตรงนั้นมันน่าอายต้องปกปิดเอาไว้อย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเราจะต้องสมมุติล่ะคะ ในเมื่อมันเป็นยังไงของมันก็ให้มันเป็นอย่างนั้นไปสิ นั่นคือโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาอยู่ในที่นี่ หรือทุกคนที่มาถึงเมืองทองจะต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง
บ้า ไม่รู้ผมไม่สนใจเรื่องของคุณคุณจะอยู่ในโลกแห่งความสกปรกโสมมบ้ายังไงของคุณก็ตามใจ แต่พวกผมไม่นะจะขอ
ขอก็ไม่ไง
ฮะ หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าทุกคนที่มาที่นี่จะต้องถูกเปลือยกายละสิ
ฮะ อ๋อร้อยสองร้อยร้อยร้อย
เพราะคุณทั้งสามคนด้วย จะต้องเปลือยกายนะ
ไม่ อ๋อไม่ใช่เจ้าปนันผมนัดอยู่แล้ว ป้าก็แพงเขาเรื่อยนี่น้อง อ้ายไม่ต้องลำบากไปเรื่อยเลยแก้ว
ไม่เอานะ ทองก็ไม่ต้อง พวกเราสามคนขอสู้ตาย จะไม่อยู่ในโลกแห่งความอุบาทของคุณ
แม้คุณสินดุสิตเชื่อเราสิโลกแห่งความเป็นจริงนี้บริสุทธิ์นะ
ออกไป
โอ้ย คุณสินดุสิต มากเกินไปแล้วมั้ง นี่คุณสามารถตบหน้าพวกเราเหรอ
ผมไม่ได้ตบนะแต่ผมผลักให้ไปซะไอ้พ้นๆน่ะ มาบังคับให้คนอื่นก็เปลือยกายตัวอยู่ในโลกแห่งความสกปรกโสมมคนเดียวยังไม่พอ ยังจะฉุดคนอื่นเข้าไปด้วย พวกเราไม่เปลือยเด็ดขาด
พวกเราไม่เปลือยเด็ดขาด ทำไมไก่กูก็ไอ้แก
ว่ายนายทอง
ไอ้เดี๋ยวก็ไก่เด็กเดียว ไอ้บิลจีบายเลยจำเลยแต่ต้องปบเลยไก่ตัวเดียวนู่นเลย เอาไปต้มกันเลยแต่กองเคย
คุณสินดูสิ ยอมสิโดยดีสิ
ไม่ตกลง
ถ้าไม่ตกลงจะเป็นแล้วล่ะ ต้องใช้กำลังบังชาบังคับ
บัดซบอ๋อเพิ่งเงินเนี่ยกูคนยิ่งบังคับให้คนใจแกเปลือย <laughs> รายการดีดี ไอ้ต้องกันอย่างมิ่นพักหลังไม่หมดนะเนี่ยต้อง
อย่าไล่ไงพิษ ตกลงว่าพวกเราทั้งสามสู้ตายนะพี่
ก็มันได้ตายจริงๆล่ะ ถ้าพวกคุณไม่ยอมเปลือยกาย จะยอมสู้ตาย ก็ช่วยไม่ได้
อรองคอดีๆ แล้วชายไม่ยอมเปลือยนี่นะ คุณรองคอดีๆไม่ยอมเปลือย แล้วพูดเรื่อยเปื่อยมันยิ่งบา หน้าบัดสี โมโกรธายศนารีแล้วเทวีขรวบรัด งอมัดเปลือยกาย เอาละ แม่นางทั้งสอง เราจะขอสู้ตายก็เอาสิอย่าอย่าอย่า อย่า
อย่าเอ้ยเออเออเออมาจ้องมามาหายาชักมองเราจ้อง ไอ้เลยแกได้ได้ได้กมึงนะเออก็ไปเออก็ไปเออลูกเออ
อย่า แก้วอย่าแก้ว อย่าเปลือยผมอย่าไม่เอานะไม่เอานะ
ไอ้ช่องมาช่วยกันจ้าช่องไอ้เพลนี่มาจ้าเอาไว้ใช้
เอออ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะแก้วทองวิ่งหนีเร็ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยอย่าสิ โอ้ยอย่าฉีกผ้าผมโอ้ยอย่าอย่าแก้วทองช่วยด้วยเขาจะเปลือยกายผมแล้วช่วยด้วย งอแล้วจึงรู้สิทธิ์หมดฤทธิ์ที่จะสู้ซะแล้วนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพ เดี๋ยวนี้ก็ถึงเวลาที่เราคณะต้องขอพักแล้วนะฮะ และจะได้แสดงในรอบสองต่อไปจะแก้